ก่อนหน้านี้ผมเคยรายงานข่าวไปคุณผู้ชมครับ ว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าไปที่ประเทศเกาหลีใต้นั้น ถ้ามาดูตัวเลขของคนไทยที่เดินทางเข้าไป ลดฮวบฮาบอย่างหนักเลยนะครับ โดยในช่วง 4 เดือนแรกของปีนี้ครับ มกราคมถึงเมษายนเนี่ยมีนักท่องเที่ยวไทยเดินทางเข้าไปเกาหลีใต้ เพียงแค่ 119,000 คนเท่านั้น แล้วลดลงจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนปาเข้าไป 21.1% ครับ สวนทางโดยสิ้นเชิงกับนักท่องเที่ยวประเทศอื่นๆฮะ แล้วถามว่าเหตุผลคืออะไรทุกคนตอบได้ ก็มาจากเรื่องการขอเข้าเมืองผ่านระบบ K-ETA นี่แหละ แต่ปรากฏหลายคนแม้จะมีการทำระบบ K-ETA เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่พอไปถึงเกาหลีใต้จริงๆตม.กลับไม่ยอมให้เข้า ก็เลยเกิดกระแสการบอยคอตขึ้นมา ว่าทั้งๆที่ฉันขอผ่านระบบออนไลน์ไปแล้ว มีการคัดกรองไปแล้วทำไมยังโดนปฏิเสธการเข้าประเทศอีก ปรากฏวันนี้อีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมฮะ มีการเปิดเผยข้อมูลมาจากทางเกาหลีใต้ครับ แล้วทุกท่านก็จะร้องอ๋อเลยว่า คือต่อให้มีข่าวว่านักท่องเที่ยวไทยเดินทางเข้าเกาหลีใต้ ตัวเลขลดน้อยลงแบบฮวบฮาบ แต่เชื่อได้ว่าเกาหลีใต้ เขาก็คงไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์แต่อย่างใดที่เกี่ยวข้องกับ K-ETA หรือว่า Korea Electronic Travel Authorization แน่นอนครับ สาเหตุเป็นเพราะอะไร เพราะผีน้อยคุณผู้ชมฮะ คนที่เข้าไปด้วยวีซ่านักท่องเที่ยวสุดท้าย อยู่เกินวีซ่าแล้วจากนั้นมีการไปลักลอบทำงานแบบผิดกฎหมาย ปรากฏว่าผีน้อยไทยมาเป็นอันดับหนึ่งของเกาหลีใต้เลยคุณผู้ชมฮะ นี่เป็นข้อมูลจากทางโคเรียไทม์นะครับ เขารายงานโดยอ้างเจ้าหน้าที่รายหนึ่งของกระทรวงยุติธรรมของเกาหลีใต้ระบุว่า จนถึงช่วงปลายเดือนพฤษภาคม มีคนไทยถึง 145,810 คนที่พำนักอยู่ในเกาหลีใต้ โดยปราศจากวีซ่ารับรองหรือใบอนุญาตต่างๆที่ถูกต้องตามกฎหมาย ตัวเลขนี้คิดเป็นสัดส่วนปาเข้าไป 35.1% ครับ คือมากกว่า 1 ใน 3 อีกครับของชาวต่างชาติทั้งหมด 415,230 คนที่พำนักอย่างผิดกฎหมายในเกาหลีใต้ นับว่าสูงกว่าประเทศอื่นๆเป็นอย่างมาก สูงกว่าอย่างมีนัยยะสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเนี่ยตัวเลขอยู่แค่ 79,300 คน จีน 64,000 คน ฟิลิปปินส์ 13,000 คน อินโดนีเซีย 12,000 คน กัมพูชา 10,000 คน ทวนอีกทีประเทศไทย 145,000 คนครับ ที่อยู่แบบผิดกฎหมายนะครับ ข้อมูลนี้ถูกเผยแพร่ออกมาในขณะที่ข้อกำหนดในการเข้าเมืองที่เข้มงวดของเกาหลีใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบ K-ETA กำลังถูกตำหนิว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้นักท่องเที่ยวจากประเทศไทยนั้น ลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญครับ ซึ่งกระทรวงยุติธรรมของเกาหลีใต้ ที่เขารับผิดชอบพิจารณาทบทวนการยื่นขอเข้าเมืองผ่านระบบ K-ETA นั้นไม่ได้เปิดเผยถึงเหตุผลที่ทางกระทรวงปฏิเสธคำขออนุญาตเดินทางเข้าประเทศของคนไทยแต่เจ้าหน้าที่รายดังกล่าวก็ยืนยันครับได้ใช้กฎเกณฑ์เดียวกันในการพิจารณาผู้ยื่นคำขอจากประเทศอื่นๆด้วยแล้วท่ามกลางความไม่พอใจในหมู่นักท่องเที่ยวคนไทยที่มีต่อระบบที่ว่าก็เลยเกิดเป็นกระแสบอยคอตแล้วก็ติดแฮชแท็กกันเพียบเลยนะครับโดยเฉพาะแฮชแท็กแบนเที่ยวเกาหลีที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆบนแพลตฟอร์ม X ทางกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวของเกาหลีใต้ขอให้กระทรวงยุติธรรมเนี่ยช่วยยกเว้น K-ETA ให้คนไทยเป็นการชั่วคราวอย่างน้อยๆก็คือจนถึงสิ้นปี 2024 ในขณะที่เจ้าหน้าที่ด้านการท่องเที่ยวกำลังเพิ่มความพยายามเป็นเท่าตัวครับในการดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เป็นไปตามเป้าหมาย 20 ล้านคนในปีนี้แต่ทีนี้ทางกระทรวงยุติธรรมของเกาหลีใต้ก็แสดงท่าทีอย่างระมัดระวังโดยทางกระทรวงให้สัมภาษณ์เอาไว้กับสำนักข่าวยอนฮับนะครับว่าจำเป็นต้องระมัดระวังเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางนโยบายหนึ่งนโยบายใดอาจนำมาซึ่งจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าเมืองมาแบบผิดกฎหมายหรือไม่มีเอกสารรับรองเพิ่มมากขึ้นก็ได้ แล้วกระแสความไม่พอใจของคนไทยต่อระบบที่ว่าก็ปรากฏขึ้นตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วทางกระทรวงยุติธรรมเกาหลีใต้ออกมาปกป้องระบบคัดกรองนี้นะครับโดยยืนยันเลยว่า 78% ของคนไทยที่พำนักอยู่ในเกาหลีใต้เป็นการพำนักอย่างผิดกฎหมายและทางกระทรวงก็มีหน้าที่ที่ชอบธรรมในการลดจำนวนคนที่พักอาศัยในเกาหลีใต้โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ อ่ะ คุณผู้ชมท่านไหนไปเกาหลีใต้มาบ้างไม่ว่าจะไปถึงแล้วหรือแม้กระทั่งไปติดอยู่ที่ตม.เนี่ยแสดงความคิดความเห็นเข้ามาได้อย่างเต็มที่เลยมีมุมมองอย่างไรบ้างต่อเรื่องของระบบ K-ETA รวมไปถึงปัญหาผีน้อยที่เป็นคนไทยเข้าเมืองไปที่เกาหลีใต้แล้วจากนั้นก็ไปลักลอบทำงานแบบผิดกฎหมายนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เช่นเดียวกันฮะ